สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การสร้างเกม 2 มิติ ด้วยการใช้งานโปรแกรม Unity
สำหรับตัวอย่างประกอบย่อยนะครับภายใน scene 03-begin นะครับก็จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องขององค์ประกอบพื้นฐานของการ instance หรือว่าการทำสำเนาพื้นภายในเกมนะครับ เมื่อทำการรันตัวเกมออกมาครับจะปรากฏในส่วนของ background นะครับแล้วก็มีการโคลนหรือว่าการทำสำเนา instance ของพื้นนะครับซึ่งภายในโปรเจกต์สิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของภาพที่เป็น background ต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะจัดวาง background ต่างๆ ประกอบภายในเกมนะครับซึ่งก็จะเป็นฉากพื้นหลังเมื่อกล้องทำการเลื่อนไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่ได้จากการ sprite นั่นเองนะครับเป็นภาพของ background 1และ background 2ในส่วนของ Start Tile Position ครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการทำงานของพื้น ซึ่งพื้นหรือว่า tile ที่เราได้สร้างขึ้นนะครับก็จะประกอบไปด้วย G left G middle G right และ G blank นะครับส่วนของ main camera ครับเราสามารถที่จะศึกษาตัวอย่างย่อยนะครับ อยู่ภายในโปรเจกต์ของ Tile Based Side Scroll นะครับก็คือไฟล์ที่ชื่อว่า level creator 03 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นสคริปต์ที่มีการเพิ่มเติมในเรื่องของตัวแปรที่เป็น speed นะครับ ตัวแปร out of bound x ตัวแปร blank counter ตัวแปร middle counter ตัวแปร last tile นะครับและในส่วนของการ start นะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของการไฟล์ game object ก็เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรที่เราได้สร้างขึ้นนะครับ และมีการวนรอบการทำงานเพื่อที่จะสร้างในส่วนของ tile นะครับ หรือว่าการ instance resource ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็คือ game object นะครับ instance resource load ground left ground middle ground right และ blank นะครับในส่วนของ method ของการ fill scene นะครับที่เราจะได้เรียนรู้และใน method ของการ set tile นะครับ การสร้างในส่วนของ span tile กับ change height ไว้รอนะครับ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในสคริปต์หรือว่า scene ที่เป็นการ span tile หรือว่าการวางระดับของพื้นที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อเพิ่มความยากให้กับผู้เล่นนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะศึกษาได้จากสคริปต์นะครับ level creator 03นะครับในเรื่องของการ instance และ scene 03 begin นะครับคือการนำเอา background เข้าสู่โปรเจกต์เกมนะครับ ทั้งการเขียนสคริปต์เบื้องต้นในเรื่องของการ instance และถอดในเรื่องของการ fill นะครับพื้นของเกมนั่นเองนะครับซึ่งก็จะถูกแยกย่อยอยู่ภายใน scene 03 begin ครับ ขอบคุณครับ